รถหาหารถเป็นไงแอคเลยบ่ดนี้อยู่ลังคาแล้วทต่อ,าอมาเที่ยวมาดินบุญมวนมวลไรมวลไรแต่การสิยยกษาเก่าเลยบ่ดนี้ยเกับสบายดีเนอะทีนี้มาอยู่กระซ่องคำโพลไทยแต่งอยู่ในนี้ก็จะเศร้าแต่บริทศไทยเลยท่าขึ้นรถทางไทยฮนะ,ะ,ะไปกลับสวัสดเกกันกลับก่อนกลับก่อน <laughs> เดี๋ยวเาขึ้นไปเอาบนังกันเห็นเดียอยูเห็นังอยู่ส้ะไรบนังแล้วปะนี่ใส่กันมาปลาีกันใส่เชยลี่ไหเอ้ยเมกล้องเลยโเีั้พี่กล้องท้พี่เยอบ่กูอนตอนนี้นะกูหัวหล่อทานดอััแม่ด้ของกลองมาเท่ากนี YouTube YouTube FC เขาไลน์ได้เบิ่งเต็มเลยนะอ่าเตยมเดินทางเลยับไปหารไยกอน หาเบิร์กาเบิร์สิไป็นไทยหรืไทยเองเปิง์กเน้หาไทยแล้วคิดหอดแล้วหาไทยมาลายมือออาาเมาหอดทีแรกไัในี้เดินทางมาได้หลายโลเติบเลยนอนนอนนอนมาจอดซื้อยังก็ประจันอ่ะนี่ยกินใจไปปอยอยากกินบ่บ่เนี่ยซื้อมาข้นข่าวซื้อมอะไรมาดีนี่เด้อเนี่ย

กินน้ำไปก่อนอ่าแวะปังง๊มออกเดินทางมึนหลังหลุดยาวๆเลยฮะถ้าเข,าของน้ำกันมานี่กินน้ำมาเขตองน้ำต่อขว่ารชาชนนาขึ้นน่นเัมนี้แบบใหญ่อยู่เลยแท็กซี่ นี่เป็นไงเท่เลยมาเดินทางเงียบๆยาวไปยาวไปยอดไรนอนไปเลยเดินทางไปเงียบๆยู่เอีกร้อยขึ้นรถแายรับเลยประเทศไทยที่เจ้าบึง

จะมาเลยนะจะถ่ายคลิปนี้แล้วอีพีสองเออไปไปอีพีหนึ่งมาอีพีสองทำกันยังวะมึงกแอกเลยนม่ได้เออคือเท่าไรมึงก็ถามเธอว่ากระถ่ายมึงถ่ายนี่มึงก็ถ่ายิเนี้ยแต่ตอนนี้ก็ตกต๊แรงกูมาบอดเซโนเนี่ไปต่อต่อเรื่อยนี่มันคนเต็มเวนี่ครัมึงคนแอคนมันเต็มดอกที่เต็มก็เต็มเซโนสาวนทีนีตายเซโนเซโน มาตัวโกรดรถขาบไปส่งไปใหม่อีกรอบนึงต่อเป็นต่อเว้ยต่อเป็นต่อเนาะซีโนไปได้ป่ะคนคนมาได้ป่ะเติมแล้วยิงเอายามันไก่ไก่หนึ่งไปเลยเลยทันนี้ทันนี้ไปเนาะคนเต็มเต็มเนาะซีโนไปเดียวเนาะซีโนซ่ใช่ไหะ lâu năm gặp à ok mọi người cưng nữa nga ngon mình thôi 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 quá thôi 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 thôi

โอ้แต่มันมันขึ้นรถมันขึ้นยากเราไปยังไงยังเขาไปเชโน่ดิเชโน่บอสอะไรลักซามันั่นนี่ปิงไก่ลักซามั่น่ะลักซามิพ่ะบอสครับพิงไก่ลักซิ่งเาก็ได้ไปเลยไปแล้วไปแล้วนะบ่ฮอดดอกนี่ครับบ่ฮอดบ้านตรงมือมลยครับได้ก่อนตกอยูเชโน่ตกอยูเชโนอีกเออเดี๋ยวก็นอนเชโน่เอออ่าส่วนนั้นเนาะหนัขึ้นขึ้นแล้วนี่มันจะออกไงบอขึ้นเแือวก็ทันเลยบอสอ่า ไปไปมาไปไปอ่างไ้ตอนนี้ยูเอ็กก็ไ้ตอนนี้โอ้ไปแอ็อดูสิซีโนนะไปเเซเว่นแล้วเเซเว่นแล้วเด็กสาวนทีเอเต็มเลยเอฟซีมาแล้วเอฟซีมึงมาแล้วอกองนีสะดวกเนาะเป็นยังเขาหู่อันนี้มันใหญ่ใมันกิดบกเาดอกเด็กซื้อได้เด็กอซื้อมาซืมา ยนไาขเขางงนี้โอเคขอยออกได้เซีไปดิอซไปโอเมื่อยไปนอนซมือลยนี่ราไทยตรงเราไทยแต่งไปแล้ววานนั้นแหละลดดุดไปแล้วเอไปแล้ว

À, à, ngọt lại, lại ngọt ừ, à, oh, này đây nè chạy ngân còn chạy ngân còn Điều này Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn

การถลดเด็นี่นี่นี่จะท้งรถนี่หไปยืใส่ไหมไปยนงเย็นอยื้อยเลยเดือดเดือดเดือไปชื่อพอคืนรถเาเอฮ้ยไปซื้อสอย่ะซื้อสอยใช้ไปพังรถได้ไปดยไปไปไปตตัอ่ะกลังก็มีอัได้พี่คนมาคายัดไปหล่พวกเราไปจาไปพานนลำบาก

ม่ไเลยตารหยามันตารหยามันเอาคนเล็กน no ิานนี่ขึ้มามาปะอิทาตไปบันจีรองไปบันราเ้าบันจีรองว่ะอือาลงกูเนี่ยสิจังหวะได้กรดดนมาน้ำอเอ้ยให้ลงงอมไปเล้ยนี่แล้วเนาะเนาะโอ้คันนี่วะคันนั่นเนาะมึงพี่นี่วะมึงพี่เนาะว้าสิไปเลยก่อนอ๋ออ่า

หาเบิ่งเด้ออยู่แอบแดงเด้อรถเช็ดได้เลยรเช็ดแป้งกินี่รถรถชิบะป้าอ้ายเลยนี่นะไปก่อนเมือหน้ามือหน้าเดี๋ยรถไทยมาจอดจุนี่อาชีพงานบึงเลยฮ่าฮ่าได้ได้ไปกลับก่อนวันนี้รถชิบะป้าเลยนี่ได้เป็นไก่ตัวหนึ่งอ่าเป็นไงเมื่อเมื่อกินเลยไแอบเลยประเด็นนะรถไปป้าอะไรประเด็นนะไม่ใช่เลยรถหายแล้วตอนนี้ กูเห็นหล่เสียดตายไปปาแล้วใช่ปะนะกระเด็นหายนะหล่หายกูเห็นหล้วประเบิดมันเอาเครื่องมาแล้วบุบบเห็นนะ รถหายไปเลยไ,ไ,ไปยังไงเรไปรถนี่เลขสองเลยเนาะสองเท่าไหนอสองสี่สองศูนย์เด็ดลอยบ่มีอ่ารถหายหารถเป็นไงแอคเลยบ่ดนี้อยู่ลังคาแล้วว้าบมาพ <มา S 2> ี่แลนี่ <c oughs> <c oughs> เรานี้เฮานี่เราออกมาตะหันไปพูดเรามาจอดนี้บบเห็นบบเห็นตาเขาก,กายมองนะ่ะมันเห็นยังไงนะเฮ้ย มึงเห็นยังไงนะใสน้ำเลาอยู่สอยเห็นยังขึ้นมาในน้ำเถิดดิอาเด็าๆนี้รู้สุดอะไรจะเอาไปน้ำต่ออีกจะบ่ะนนิเป็นน้นำอีกน,น้ำกันอยู่นี่แล้วม่ะหนิคะไยเอาเดี๋ยวัดเครื่องก่อนกระเป๋าของมาถึงมาไปแหลอะอาทาบเบิรงเด้อตอนเดินทา,างกันไปถ่ายหน่อยนึงแหละไป ว้าไปเฮือนพลเอ่าเจอกันอยู่พลเล่ติดรถไทยตอนกลางคืนเลยเออลองเบิ่งเนาะห่างหายไปไหลายมือองลองขับลองใส่ในจักบาทเดียวสิพาเริงออกไฟบาตหนึง่งอ่าทังเดียวตรงจอดผมให้ยับไ,ไปบัดถังซะตุ่ยเลยอ่าเป็นไงฮอดอ่าอ่อาไอ้นี่อ่าเงินคำดอเตร็ดดิเอาดูขลงังอะไร กนอคนหนาที่ไป่เอาไปเ้าม้ะเาเราดูคนนี้เาบเดียวสองชวนบอสเข้าถาเข้าใจแต่ครับเข้าถาคน่เอาใจอีกไงขอแะไรได้เอาบังรถไทยได้ไปมุงจมึงนี่เนามึงเนาะเดือดืดเนาะมึงเนาะจำเป็นแล้วโอ้กินเข่ากินนามอนี่นี่นี่ 80บาทแชมเปสวรรค์สวรรค์ยัง60งั้นป้จ่าเงิน80บอก่แม่ข้อเงินเลยได้ค่ารถเอาไงไปขีบไงใกล้ๆเติมอยู่กับผมกลานได้ บ้านนี้บ้านนี้บบ้านเดียวกันเลยิานเ70-80เต่ดี๋ยวเดี๋ยวมันมีเออเดี๋ยวนดอกกายของงานนำมันไปหนึ่งงานนำข้าวยังอ่ะขึ้นมาขึ้นมารถเออเดี๋ยวไปไปไปใเห็่ดอกรงานนำข้าวหอม็ังางถอนแล้ได้ปะเนี้ยเป็นไงับก็ด้เโานนำ้าว่านนปอ่าอนแล้วถอนแล้ว ทัเนเราได้ทำเงนเราได้เออตรงนั่นไปเลยเนาะมื่นจะตื้อเลยเนาะมื่นเลยเนาะอ่าอย่าลืมเพื่อนเลยอย่าลืมเพื่อนเดลอแม่เอากุญแจเพื่อนทาเลยแม่เอากุญแจน้ำบ้านเลยทาเขามาวมาสักเนาะตรงนั้นไปเนาะเสียงเขาจะมืดแล้วไปห้องไปอันนั้นอยู่เนี้ยฝากเลยเป็นไง รถไทยใช่ปะห่างหกมือเสียงขอม,ม่มนะีเลยเฮ้ยีินะีกำเงินกำคำมาได้ฮะขอ,อ,อ,อแล้ววะผักพรอนอน,น,อน,น,น้อยหนึ่งเนาะจะไปหารถไทยให้เบิ่งเนาะอ่าบาทนี้มีปัญหาหน่อยหนึ่งว่าจะเอารถไทยไปขับหลาอแน่ดิห่างหายไปโดน เจะถ่ายมาเบิง้งพอเขาสื่อเล็กมันจะใช้กระปุกแหละเอามาใส่นี่ซะเปินสจีอเมียนเห็ดตั้งนี้ได้ต่อออกมาไดน,นี่เอาเล็กเอาอ่าสูตรนี้ไปเลยเนาะมีเล็กเต็มเลยบัดนี้ไปบ่ไ,ได้แต่กะบอยอมนะเฮาสิติให้พังเสียงอ่าเป็นไงทางไ้ไปดุนมนะันจะพังมันบอกมันจะพังพังติดให้เบิ้งเลยเลยนะเแหละเบิ้งเอาแกะผ้าตั้งอุกกอนอันดับแรกกนี่แต่ประเด็นกันเล็กเต็มเลยประเด็นนะโอ้ เขาเห็นเขาเห็นยังวะนางเขาคือบอุนแหน่งวะเอติดตนันติดกันหมดสอนนะตอนอนี้นะติดในพังเลยแหละ <c oughs> ติดเลยติดเลยดูไปเดิอเอาเงีก่อนเห็นได้้างตักเหมือนกันเด้อ ประมาณนี้เนาะนี่เนาะอ่านะช่างก็บึงเลยวิธีเ่าตั้งกล้องนะมันยากจังเลยเพกิดชิได้คลิปหนึ่งนะนี่อาประมาณนี้นะี่เลยต้องจิบมันเองใช่ไหมอย่างนี้อนยะ่างนี้เนาะอ่าสูงไปอ่ะอ่าจัดไปไปรุ่น คือมาแล้วก็ต้องมาหาก่อนนะช่างเจ้าขีดหอดเดินเ่าเอากัดขีดหอดเลยในเรื่องฮ่าฮ่านี่เปนะ็นไงนี่ไปเลยเนาะตรงไปเลยนี่แหละไปขนาดไหนะครับนี่เนาะติ๊ดเลยป่ะนี่เนาะว้าเล่ง,ง ข่าเมืองเลยเนาะว่ามันสิมวนคนได้เนาะอ้ติดหนอยหนึ่งอุ่นอุ่นเครื่อง่ฮลอ,องลองกรกคอนด้นแล้วลองก่อนบาทหนึ่งนะมาๆมา,มาอ่า เลยออกเลยว่าค้องแ้ฮ่นะสุดจัดสุดจัดวู้ดยอดดูดักตักใหม่อ่ะอ่ะเดินไปแล้วเดินเบาไปแล้วแจวเลยทีเนี้ยอ่ะอ่ะ อ้าวอ้าวอ้าวคักเลยอาวอาวอาอ่ะเดินประมาณนี้เลยอ่สําหรับใครที่เบิ่งมอดตอนนี้กดฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดติดตามเมียนเด้อจบเมนเพทงชั้นนี้เนาะเบิ่งคลิปหน้าเอาไปใส่เดี๋ยวสุดทายลงให้เบิ่งอีกอ่าแอ๊กเลยเอาไปยังไงเดินหอบไปแล้กูอ่าอ่าอ่าประมาณนี้เนาะมันจะเอาไปคับจะไปเ่อไรนี่มันค่าเล็กจัดไปจัดไปอ่าจบ